สวัสดีค่ะพ่อๆแม่ๆ FC ของคุณครูแมวเหมียวแล้วก็ FC ของน้องโซเฟียเด้อค่ะเด้อมื้อนี้อดใจบ่ได้ที่จะเว้าถึงโซเฟียบ่ได้เพราะว่าในช่วงของปิดฤดูกาลคุณครูแมวเหมียวก็ไปเบิ่งน้องโซเฟียเพิ่นขายของบ่ทันได้อุดหนุนอยู่เพราะว่าไปช่วงที่น้องขึ้นไลฟ์สดคุณครูก็ไลฟ์สดของคุณครูคือกันเนาะก็เลยบ่ทันได้อุดหนุนอยู่แต่ว่าเห็นเพิ่นขายของบ่ว่าจะเป็นตุ๊กตาบ่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางเสื้อผ้าเด็กน้องเด็กน้อยโอ๊ยนะคะ แต่ว่าด้านหลังไมค์น่ะก็คุยกัน อันเนี้ยต้องเว้าให้ฟังนิดนึงเพราะว่ามีพ่อแม่ FC ที่เพิ่นถามว่าโอ๊ยคุณครูแมวเหมียวนี่บ่แพงน้องละติโอ๊ยบ่แม่นแพงคือเก่า อันเก็บรูปเพิ่นไว้น่ะดูๆเลยค่ะ เห็นรูปใดงามๆก็เก็บไว้ <laughs> นะคะด้วยความฮักความแพงของการเป็นฝรั่งหน้าตาเป็นฝรั่งโดยเฉพาะเด็กหญิงเนี่ยคุณครูจะชอบเป็นพิเศษแล้วก็เพิ่นเป็นสาวมั่นถูกใจคุณครูเดะการเป็นคุณครูเห็นนักเรียนเนาะคนหนึ่งที่มีความมันก็ กล้าแสดงออกเป็นตัวของตัวเองบ่แม่นเด็กก้าวร้าวเดะเขาเป็นเด็กที่มีความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งมันคล้ายๆลักษณะนิสัยของครูแมวเหมียวนี่ เพื่อนๆจะบอกว่านี่ครูแมวเหมียวนี่คือสาวมั่นนะคะ สาวที่มั่นใจสูงมากบ่แม่นสูงธรรมดา <laughs> ที่มั่นใจตัวเองสูงมาก แต่เราจะมั่นใจแบบนี้ได้เราจะต้องมีความรู้ความสามารถเนาะต้องหยังก็ความคาดหวังของคุณครูคือหนึ่งอยากให้เราเรียนหนังสือเก่งๆเห็นเจ้ามั่นๆหลายนี่แล้วเราก็ต้องมั่นใจตัวเองเดะถ้าเกิดเราบ่เก่ง <coughs> เราก็บ่กล้าที่จะเป็นผู้นำคนอื่น เพราะฉะนั้นสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะย้านหมู่ว่าโอ๊ยเพิ่นน่ะมั่นใจแท้ย้านครูเว้าครูให้ย้านครูเย้ยจั่งซี้นะคือในใจเจ้าของก็เลยต้องตั้งใจเรียน เป็นคนที่เรียนหนังสือดีเว้าง่ายๆเรียนหนังสือเก่งเพราะว่า โดยบุคลิกนะคะเป็นผู้นำมีความเป็นผู้นำสูงพาหมู่เฮ็ดนั่นพาหมู่เฮ็ดนี่นะคะ มีการแสดงความคิดเห็นในห้องโอ๊ยนะคะ เป็นที่ฮักแพงของคุณครูได้ มีกิจกรรมหยังไปแข่งขันคุณครูก็สิเอาคุณครูนี่ล่ะนะคะ เลือกไป เวลามีแขกมาเยี่ยมโรงเรียนก็ให้ไปต้อนรับให้ไปทักทายโอ๊ยอุ๊ยนะคะเพิ่นไคแหน่ได้คุณครูก็ได้ มันก็ถึงบุคลิกฮอดคุมื้อนี้นะคะก็ยังติดตัวมาเพราะว่าด้วยลักษณะนิสัยเพราะฉะนั้นบ่แปลกใจว่าโซเฟียนี่ก็คือเป็นนักเรียนในไอดอลของคุณครูคนหนึ่ง นักเรียนในไอดอลคือหยังหนึ่งตั้งใจเรียนสองก็คือมีความรู้ความสามารถเอาความสามารถเจ้าของแสดงออกมา ให้ทุกคนได้ชื่นชอบแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปบางคนอาจบอกว่าเอ้ยเป็นเด็กกระดูกกระเดกแต่ในความคิดของการเป็นคุณครูน่ะนี่แหละคือนักเรียนที่เขากล้าแสดงออก เอาสามารถพัฒนาแล้วก็สอนเขาเจ้าได้โดยเฉพาะโซเฟียนี่เขาจะมีลักษณะพิเศษเนาะอันนี้ได้สัมผัสเหมือนน้องมาบ้านเนี่ยมันอยู่เรือนหลังนี้แหละนะคะน้องมาก็มาเว้าถึงว่าเฮาบอกหยังเฮาสอนหยังแล้วก็ให้เขาได้เป็นแบบนั้นแบบนี้เขาก็เชื่อฟัง เด็กน้อยแค่12 ปีอย่าฟ้าวคิดหยังหลายนะคะ ให้เขาเป็นตัวของตัวเองบ้าง ยิ่งเขามาเป็นศิลปินมาหาเงินแบบนี้ไผก็อยากเฮ็ดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ครูก็ยังว่าเวลาเขาเป็นเวลาส่วนตัว ครูก็อยากให้น้องเป็นส่วนตัวได้ เพราะว่าวัยของการเป็นเด็กที่เขาจะไปแล่นเล่นนำหมู่นี่ มันบ่มี มันก็มีอยู่แค่โรงเรียน ใช่ไหมคะ ขึ้นเวทีไป เขาก็ต้องแสดงบทบาทเป็นศิลปิน คุณครูว่านะคะ เราต้องให้กำลังใจ หลายๆ คนบอกว่าเสียงนั่นเสียงนี่ แต่ครูว่าน้องอะเสียงดี บ่ทันได้อวยเด้ว่าสิดีที่สุด แต่ว่าจะให้มันถูกแบบใจที่สุดนี่ก็บ่ทันแม่น เพราะว่าเพิ่นก็ยังอยู่ในการของการฝึกหัด ในการฝึกหัด เพราะฉะนั้นพวกเฮาเนี่ยก็ต้องให้กำลังใจ บ่ว่าจะเป็นน้องโซเฟียหรือแม่พวงที่เพิ่นเสียสละที่ต้องดูแลลูกเนาะ หลายคน ทุกคนก็เป็นศิลปินนะ พี่อายก็เป็นศิลปินจั่งซี้ น้องโซเฟียที่กำลังเป็นศิลปิน แล้วก็น้องอิหยังก็แคชเชียร์เนาะค่ะ ยืนสาวๆ ไอ้น้องนี่ โอ้ย กำลังน่ารักเลย ก็ให้กำลังใจคือกัน ครูมุกวรพงษ์ คุณครูแม่เหมียวก็ให้โจทย์เพิ่นว่า ให้แต่งเพลงให้โซเฟียแหน่ ว่าจะเป็นหยังก็ เป็นนักเรียนที่ต้องเรียนหนังสือ เป็นศิลปินที่ต้องหัดร้องเพลง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเฮ็ดให้มันดี มีครอบครัวอยู่ไส อยู่บ้านอยู่ร้อยเอ็ด ให้โจทย์เพิ่นไปว่าต้องมีนั่นต้องมีนี่นะคะ ให้กำลังใจโซเฟียอีหล่าฝรั่งน้อย ใส่ชื่อเพลงเพลงนี้ กำลังเป็นเพลงไกด์อยู่ ฟังเบิ่งเด้อ ว่าสิม่วนบ่ เนื้อหานั่นดีเด้ แต่ว่าคนฮ้องต้องเป็นเพลงไกด์ สำหรับนักเขียนเพลง เวลาจะส่งไปให้เขาเจ้าเฮ็ดดนตรี หรือให้เขาร้องไกด์ให้นี่ เขาก็ต้องเฮ็ดทำนอง ส่งเนื้อร้องไปให้เพิ่น แล้วก็ฮ้องออกมา เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ถ้าคอยติดตาม ว่าเสียงจะดีหรือแบบใดจั่งใดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเพลงที่แต่งให้โซเฟียด้วยความฮักความแพงจากใจ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ FC ถามว่าคุณครูแมวเหมียว เซาฮักโซเฟียแล้วละบ่ บ่แม่น ยังติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจคือเก่า มื้อนี้ก็ยืนยันการันตีความฮักความแพงแล้วว่า ได้มอบบทเพลงบทเพลงหนึ่งสำหรับโซเฟียอีหล่าฝรั่งน้อย เป็นชื่อเพลง แล้วก็ฟังเบิ่งครูมุกฮ้องเพลงเป็นเพลงไกด์ซะก่อนนะคะ เดี๋ยวจั่งอีกสักประมาณ อีกสักหน่อยหนึ่ง เป็นเพลงที่มีดนตรีมา เฮาก็จั่งมาฟังเบิ่งว่าม่วนบ่ อันนี้ก็จะมอบให้กับสำหรับโซเฟีย เอาไว้ไปฮ้องเล่นๆ ขายของก่อนเข้ารายการ หรือแบบย่างไปย่างไปย่างมาออดอ้อนพ่อแม่ FC ให้เพิ่นได้ฮักได้แพง อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณครูแมวเหมียวกับครูมุกมอบให้ ด้วยความฮักความแพง หวังว่าสักวันหนึ่งบทเพลงหลายๆ บทเพลงก็จะตามมานะคะ ถ้าน้องโซเฟียชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมในผลงานที่เฮามอบให้นะคะ อันนี้มอบให้ด้วยใจ ให้ด้วยรักเช่นเดียวกัน ดังๆ ปังๆ มันหมานเด้อโซเฟียเด้อ แล้วก็อย่าลืมสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าลืมตั้งใจเรียน การเรียนในห้องเรียนก็ต้องให้ดี ผลงานทางการแสดงก็ต้องให้ยอดเยี่ยมนะคะ ให้คนฮักคนแพง เป็นที่ฮักของทุกคน เอาฟังเพลงไกด์ไปซะก่อนนะคะ อดเอาซะก่อนนะ บ่ม่วนก็ได้ แต่เนื้อหาดีกินใจแน่นอน มอบให้กับน้องโซเฟียและก็ครอบครัวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจั่งใดคุณครู บางคนอาจจะบ่ฮู้จักคุณครูเนาะ หลายๆ ท่านก็ฮู้จักคุณครูแล้ว เดี๋ยวค่อยๆ เรียนรู้กันไป ว่าคุณครูคือผู้ใดนะคะ เป็นหยังจั่งได้มาฮักแพงโซเฟียนะคะ ค่อยๆ เรียนรู้กันไป ฟังเพลงสักหน่อยเนาะค่ะ บ่ม่วนก็อดเอาเด้อค่ะ แต่รับรองว่าเมื่อเพลงดนตรีมาแล้ว รับรองม่วนแน่นอนค่ะ โซเฟีย อีหล่าฝรั่งน้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
ไกด์เพลงโซเฟีย อีหล่าฝรั่งน้อย สายตาที่แนมบนเวทีมีแต่ความห่วงใย รู้อยู่ว่าหนูสู้ได้ เก่งกล้าเกินวัยในวันก้าวเดิน ทุกข์สุขเคียงข้าง ดูแลกันไม่ห่างเหิน ความฝันยิ่งใหญ่เหลือเกินบนเส้นทางเดิน ยังอีกยาวไกล แต่ ไม่มีวันท้อ ครอบครัวยังรอความหวัง หลายเรื่องเข้ามาประดัง ใจลูกก็ยังบอกว่าสู้ไหว หล่าฝรั่งน้อยยังคอยขอกำลังใจ ฝึกฝนเรียนรู้กันไป ขอบคุณแรงใจอยู่หน้าเวที บ้านนาคำดีโพนทอง นั่นคือบ้านเกิด เสียงอาจไม่เลิศ ขอวอนแฟนอย่าเพิ่งนายหนี เจ้าปู่กุดเป่งช่วยส่องทางนำพาลูกที่สำเร็จได้ในวันนี้ ชื่อเสียงมีจะมาแก้บน ขอบคุณแฟนๆ ที่ยังเทคแคร์ดูแลหนู ผู้ใหญ่เมตตาอุ้มชู เรื่องรำก็สู้ไม่ต้องกังวล การเรียนไม่ทิ้งหนูตั้งใจจริงและอดทน ฝากโซเฟียเอาไว้สักคน หมอลำคนจน คนเมืองร้อยเกิน